สวัสดีค่ะ พี่ๆมัธยมศึกษาปีที่สองมาเจอกับครูยาอีกแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูยาอีกครั้งหนึ่งเนาะเกี่ยวกับวิชาเทคโนโลยีการออกแบบเทคโนโลยีนั่นเอง วันนี้ครูยาจะมาสอนอะไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ และกลับมาทบทวนกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาจ้ามาจ้าคราวที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีไปแล้วเนาะว่ามันมาอย่างไรบ้าง เริ่มจากอะไรบ้างครูยาขอทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงเกี่ยวกับความหมายของเทคโนโลยี เทคโนโลยีหมายถึงความต้องการ หรือตอบสนองการแก้ไขปัญหา ความต้องการของมนุษย์เรานั่นเอง ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยบ้าง กระบวนการทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบ้าง เพื่อตอบสนองความต้องการของเราให้ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นที่ต้องการของตัวเรานั่นเอง เช่นอะไรบ้าง เช่นซักผ้ากับมือเนาะขี้เกียจซักผ้ากับมือมาแล้วจ้า เทคโนโลยีมาแล้วอุตสาหกรรมมาแล้ว กลายเป็นเครื่องซักผ้า พอพูดถึงเครื่องซักผ้า ย้อนกลับไปถึงวิวัฒนาการที่ครูยาบอกครั้งที่แล้ว ยกตัวอย่างกับเครื่องซักผ้านี่แหละเนาะ เริ่มแรกก็คือเราซักมือใช่ไหมคะ ยังไม่มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลย ซักมือเสร็จมาใช้ไม้ตีผ้าปุ๊บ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 ใช้ไม้ถูกับผ้าใช่ไหมคะ ต่อมาเริ่มมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สบู่จากใบไม้เนาะ เป็นใบไม้ที่มีสบู่เห็นไหมคะ มนุษย์เราฉลาดแค่ไหน ก็ซักต่อไป แล้วก็เริ่มมีมอเตอร์ขึ้นมา ปั่นผ้า เริ่มเป็นผ้าสองถังที่มีถังซักกับถังน้ำปั่นปุ๊บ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 ต่อมาเริ่มมีเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเป็นถังเดียว แต่ยังไม่ซับซ้อนมากนะคะ คือใส่ผ้ากดปุ่ม ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที ซักเบา ซัก แรงอ่าต่อมาปัจจุบันกลายเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ โดยสั่งการจากโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าใช้ปลายนิ้วกดติ๊กติ๊กติ๊กแบบที่เคยผ่านมา นี่แหละค่ะเป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยี เห็นไหมคะว่ามันมหัศจรรย์ขนาดไหน แต่ก็ทำให้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ทำให้สังคมในปัจจุบันเป็นยังไงคะเด็กๆ ได้เห็นกันแล้วเนาะ เห็นที่ครูยาเคยบอกในคาบหน้า เป็นสังคมก้มหน้า นี่แหละค่ะผลกระทบของทางเทคโนโลยี เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาว่าครูยาจะสอนเรื่องอะไร แป๊บเดียวค่ะ ดูถึงเทคโนโลยีของเรากันต่อ เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยในการเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะที่ทำให้เทคโนโลยีหรือโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปกับเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มีด้วยกันทั้งหมดถึงติ้งติ้งสามอย่างด้วยกันหนึ่งมาจากศาสตร์ต่างๆ ศาสตร์ต่างๆนี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์บ้าง ทางด้านเกษตรกรรมบ้าง ทางด้านการแพทย์บ้าง เคมีบ้าง ดาราศาสตร์บ้าง พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือว่ากระบวนการทางเทคโนโลยีทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากว่าใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อมาตอบสนองความอยากรู้ของใครเอ่ย ไม่ใช่ของใครที่ไหนเลย ของเรานั่นเอง ถ้ามนุษย์เราไม่มีความอยากรู้ พวกเทคโนโลยีพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นมาเลย อาทิเช่น เราอยากจะให้การเกษตรของเราก้าวหน้าใช่ไหมคะ ก็ต้องการผลิตภัณฑ์เซลล์หรือตัวเซลล์ต่างๆที่มาใช้ในกับพืชพันธุ์เนี่ยให้มันคงอยู่ได้นาน หรือว่าพัฒนาสายพันธุ์ให้มันสามารถที่จะเจริญเติบโตให้อยู่ได้ยาวนานขึ้น หรือผลผลิตของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น อาทิเช่นมะม่วงสมัยก่อนมีลูกเท่ากำปั้น อ่า อาจจะใช้เซลล์ต่างๆเหล่านี้คือสารพวกเนี่ยเข้ามาช่วย ช่วยยังไง ช่วยในการผลิตเซลล์ของมันให้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ใหญ่ยิ่งขึ้น ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้น อันนี้แค่ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ อันที่สองที่พยายามจะบอกคือความต้องการของมนุษย์นั่นเอง อันนี้ยิ่งใหญ่และก็สำคัญมากที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่มีมนุษย์เราด้วยความที่ว่าเป็นพวกที่แบบเจ้าคิด เจ้าปัญหา เจ้าแก้ไขเนาะ ก็ไม่อาจจะไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ได้ เพราะอะไร เพราะเกิดความปัญหาที่อย่างเช่นครูยายกตัวอย่างปัญหาที่แบบง่ายๆ แล้วก็เบสิกมากๆกับชีวิตประจำวันคือการติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารยังไง สมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยีกว่าจะติดต่อสื่อสารได้อย่างที่ครูยาบอกเนาะ ต้องใช้นกบ้าง ใช้ม้าเร็วบ้าง ให้คนวิ่งไปติดต่อบ้าง ติดต่อทางโทรสารบ้าง โทรเลขบ้าง แต่ปัจจุบันยังไงคะ ติดต่อทางสมาร์ทโฟนเลยจ้า ติดต่อทางโทรศัพท์มือถือก็ได้ เดี๋ยวนี้ไร้สายเห็นหน้ากันอย่างชัดเจน แต่ถ้าปัจจุบันนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือล่ะ เป็นอย่างไร การติดต่อสื่อสาร การโทรคมนาคมก็จะลำบาก มีเหตุเกิดสำคัญฉุกเฉิน ติดต่อใครไม่ได้ ทุกอย่างก็อาจจะสายไปก็ได้ เห็นไหมคะว่ากระบวนการทางเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความจำเป็น แต่ ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วย ใช้ให้มีเหตุให้มีผล ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่ใช่แค่สังคมก้มหน้านะคะ อันที่สามก็คือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทางด้านการแพทย์บ้าง ทางด้านการเกษตรบ้าง ทางด้านสภาวะอากาศบ้าง ยกยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้ไม่ได้อ้างอิงถึงโรงงานใดๆนะคะ เช่นโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยอะไรคะ ปล่อยควันพิษออกมา ควันดำออกมา รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ปล่อยควันพิษควันดำออกมา ทำให้สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง ทำให้สภาวะอากาศขออภัยค่ะ สภาวะอากาศมีมลพิษ แต่ด้วยการนำกระบวนการทางเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปรับปรุงและพัฒนาก็มีน้ำมัน ที่เราเติมใช้ในปัจจุบันน้ำมันไร้สารบ้าง ไร้สารตะกั่วบ้าง เข้ามาช่วยทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เทคโนโลยีกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต เดี๋ยวคาบหน้าขออภัยค่ะ เดี๋ยวคลิปสุดท้าย เดี๋ยวครูยาจะมาบอกว่าจะให้ทำการบ้านอะไร รับรองว่าง่ายนิดเดียวไม่ยากค่ะ เดี๋ยวกลับมา บ๊ายบาย
ผลกระทบของการใช้โทรศัพท์มือถือ ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ และภายในหนึ่งวันเราใช้โทรศัพท์มือถือโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าจุดเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน โดยอ้างอิงมาจาก เอ็ดด้า สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวง ไอ ซี ที แล้วรู้หรือไม่ว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้นั้นไม่ว่าจะเป็นการโทรและการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ จะก่อให้เกิดผลกระทบตามมา ด้านสุขภาพมีดังนี้ หนึ่ง โรคจิตติดมือถือหรือ โนโมโฟเบีย หมายถึงความรู้สึกไม่สบายใจ วิตกกังวลกลัวไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้งาน โดยมีอาการดังนี้ ห่างมือถือไม่ได้เลย เสียงมือถือดังทิ้งทุกอย่างทันที อัปเดตโซเชียลมีเดียตลอดเวลา และไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สอง โรคจอประสาทตาเสื่อม เกิดจากแสงสีน้ำเงินจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ดวงตาที่ได้รับแสงสีน้ำเงินมากเกินไป จะทำให้เกิดการเสื่อมของศูนย์กลางเรตินาของดวงตา โดยมีอาการดังนี้ มองภาพบิดเบี้ยว มองในที่สว่างไม่ชัด สายตาพร่ามัว และมองสีผิดเพี้ยน สาม โรค Text Neck Syndrome หรือโรคไหล่ห่อคอตก คือกลุ่มอาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อ บริเวณคอ บ่า และไหล่ อาจรวมไปถึงความเสื่อมของกระดูก ข้อต่อกระดูก หรือหมอนรองกระดูกบริเวณคอได้ โดยปัญหาเหล่านี้เกิดจากการบาดเจ็บซ้ำซากบริเวณคอ ซึ่งเกิดจากการใช้งานโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานในแต่ละวัน และร่างกายจะอยู่ในอิริยาบถที่ไม่เหมาะสม สี่ โรคเนื้องอกหรือมะเร็งที่สมอง เกิดจากรังสีที่แผ่ออกมาในขณะที่มีการใช้งานโทรศัพท์มือถือ หากได้รับรังสีในปริมาณมากและเกิดการสะสม รังสีจะไปทำลายเซลล์ ดี เอ็น เอ ของร่างกาย และอาจเกิดเป็นเซลล์เนื้องอกได้ ซึ่งถ้าร่างกายได้รับรังสีจะส่งผลต่อสุขภาพคือ จะมีอาการเวียนหัว ปวดหัว เนื้องอกในหู เนื้องอกในตา และอาจเกิดเป็นเนื้องอกในสมองได้ ด้านสังคมและคนรอบข้าง หนึ่ง ขาดความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แม้ว่าโทรศัพท์มือถือจะเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เราติดต่อกับคนได้มากมายทั่วโลก แต่คนส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์มือถือ พูดคุยกับญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ห่างไกล จึงขาดความใส่ใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหิน กลายเป็นคนแยกตัวออกจากสังคม และมีโลกส่วนตัวสูงนั่นเอง สอง เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน การใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้น เนื่องจากปัจจัยหลักสามประการคือ ปัจจัยด้านกายภาพ ปัจจัยด้านการมองเห็น และปัจจัยด้านสมาธิการตัดสินใจ และการใช้อุปกรณ์เสริมชนิดต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างสะดวกสบายนั้น แม้จะลดความเสี่ยงจากปัจจัยด้านกายภาพได้ แต่ความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากการเสียสมาธินั้นยังคงสูงอยู่มาก สาม การเกิดอาชญากรรม การใช้โทรศัพท์มือถืออย่างไม่ระมัดระวัง และไม่สังเกตบุคคลรอบข้าง ก็จะส่งผลทำให้เกิดอาชญากรรมจนถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าหากโทรศัพท์นั้นเป็นที่ต้องการของมิจฉาชีพ นอกจากจะส่งผลในด้านสุขภาพและด้านสังคมแล้ว ยังมีผลกระทบในด้านต่างๆตามมา ดังนี้ ด้านการเรียน ปัจจุบันเด็กไทยบางกลุ่มมีสมาธิสั้นและไม่สนใจการเรียน เนื่องจากให้ความสนใจในการใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าการเรียนการสอนในห้อง ส่งผลให้ผลการเรียนของเด็กที่มีปัญหาติดโทรศัพท์มือถือตกต่ำลง ด้านการทำงาน แม้ว่าโทรศัพท์มือถือจะมีความสะดวกสบายและเพิ่มความรวดเร็วในการหาข้อมูล เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่การใช้โทรศัพท์มือถือนั้นเป็นการขัดจังหวะในการทำกิจกรรมอื่น ซึ่งทำให้ผลิตผลงานออกมาไม่ถูกต้อง และทำให้งานที่ทำเสร็จช้าลง โดยเป็นผลจากการโทรและรับสายจากโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งการเล่นโทรศัพท์มือถือขณะทำงานอีกด้วย ด้านความขัดแย้ง หากมีการใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไป จะเกิดการต่อต้านจากเพื่อนหรือบุคคลรอบข้าง เมื่อใช้โทรศัพท์มือถือในระหว่างการทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นมากขึ้น นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งทำให้ความพอใจและความสัมพันธ์เสื่อมถอยลง เมื่อทราบเกี่ยวกับผลกระทบของการใช้โทรศัพท์มือถือในด้านต่างๆกันแล้ว เรามาดูการใช้โทรศัพท์มือถือที่เหมาะสมกัน หนึ่ง ไม่ควรจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือนานเกินไป และควรพักสายตาทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สอง วางโทรศัพท์มือถือให้ห่างจากร่างกายขณะนอน และไม่ควรใช้หูฟังฟังเพลงยามนอนหลับ สาม ควรใช้โทรศัพท์มือถือให้น้อยที่สุด และไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน สี่ ใช้อุปกรณ์แฮนด์ฟรีทุกครั้งเพื่อให้โทรศัพท์มือถืออยู่ห่างจากสมองขณะโทรออกหรือรับสาย และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ห้า ควรเก็บมือถือให้มิดชิดไม่เป็นที่ล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพ และ หก ควรลดใช้โทรศัพท์มือถือและหันมาใส่ใจคนรอบข้าง เพื่อสร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีต่อกัน จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันการใช้โทรศัพท์มือถือเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น และเรามักใช้โทรศัพท์มือถือโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่ตามมา ดังนั้นการมีเทคโนโลยีที่ดีและมีประโยชน์ ก็ต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตนเองในด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านการเรียน ด้านการทำงาน และด้านความขัดแย้งอีกด้วย
มาค่ะ กลับมากับการทำการบ้านหนังสือเล่มนี้เลยนะจ๊ะ การออกแบบและก็เทคโนโลยีนั่นเอง วันนี้ครูยาจะให้ทำการบ้านแค่หนึ่งหน้าเองง่ายๆสั้นๆ หน้าที่สามเลยค่ะ เปิดหน้าที่สามเลย เดี๋ยวครูยาจะอธิบายให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการด้านของวิวัฒนาการของ นวัตกรรม หรือว่าวิวัฒนาการของเทคโนโลยีนั่นเอง มีอะไรบ้างที่ลูกจะต้องทำ หนึ่ง โทรศัพท์มือถือ สอง ทีวี สาม เกม มีอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่สี่ขออภัยค่ะ สี่ บ้าน ห้า โรงภาพยนตร์ หก สวนสนุกครูยาจะให้ทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาฟังคำอธิบายค่ะ ที่ครูยาจะให้ทำหนึ่งอันแรกลูกจะเห็นเป็นภาพโทรศัพท์มือถือที่สมัยก่อนจะเป็นจอขาวดำ แล้วก็ยังมีเสาอันใหญ่ๆอยู่นะคะ แล้วก็กลายเป็นรูปแบบของสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ก็ลูกก็แค่บอกว่าชื่อเทคโนโลยีนี้ชื่ออะไร เช่น โทรศัพท์มือถือ สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อความสะดวก เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารยากไหมคะ อ่า แล้วก็แก้ปัญหาทางด้านใด ปัญหานั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างไร เช่นลูกก็บอกว่าสมัยก่อนเป็นจอขาวดำ ยังไม่มีการพัฒนา สามารถติดต่อสื่อสารได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นหน้ากันได้ เป็นต้นนะจ๊ะ ยากไหมคะ หกข้อเอง หน้าสี่อ่ะ ขอให้ค่ะ หน้าสามกับหน้าสี่ แล้วทำมาส่งครูยาด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ